มหาวิทยาลัยธนบุรี จากวิทยาลัยเทคโนโลยีธนบุรี สู่มหาวิทยาลัยธนบุรี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 เป็นต้นมา คณะผู้บริหารได้พัฒนาอาคารสถานที่พร้อมทั้งขยายพื้นที่เพิ่มเติมเป็น 101 ไร่ เพื่อรองรับการเป็นศูนย์กลางการศึกษา และการกีฬาแห่งความเป็นเลิศ วิทยาลัยเทคโนโลยีธนบุรีได้รับการเปลี่ยนประเภทและชื่อเป็นมหาวิทยาลัยธนบุรี เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2550 ปรัชญามหาวิทยาลัยธนบุรีคือ สร้างทุนทางปัญญา พัฒนาคุณธรรม สร้างสรรค์สังคม มหาวิทยาลัยธนบุรีนั้นเป็นสถาบันการเรียนรู้พลวัตระดับแนวหน้าในการผลิตบัณฑิต พัฒนาบุคลากรที่มีมาตรฐานคุณภาพการอุดมศึกษา และการสร้างความเป็นเลิศในประยุกต์เทคโนโลยี และพัฒนานวัตกรรม เป็นสถาบันแห่งความเป็นกัลยาณมิตร ผลิตบัณฑิตที่มีคุณธรรม และมีคุณภาพตรงตามคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมค่ะ มหาวิทยาลัยธนบุรีเปิดสอนในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทในหลายสาขา โดยคณะที่เปิดสอนได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะบัญชี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และคณะบริหารธุรกิจค่ะ ซึ่งแต่ละคณะได้แยกย่อยออกเป็นสาขาเพื่อให้นักศึกษาได้เลือกเรียนตามที่ต้องการ และสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักคณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ เริ่มเปิดดำเนินการในปีพุทธศักราช 2555 เพื่อรองรับการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และการปกครองของประเทศไทยในการก้าวสู่ประชาคมเสรีอาเซียน โดยมีการสอนในหลักสูตร 4 ปี และต่อเนื่อง ทั้งภาคปกติ ภาคสมทบ และภาคพิเศษค่ะ เพื่อสร้างบัณฑิตที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญในเรื่องการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศ การส่งออกและการนำเข้า การจัดการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ การเงินและการธนาคาร การศึกษาวัฒนธรรมเศรษฐกิจการเมืองการปกครอง รวมทั้งกฎหมายการค้าระหว่างประเทศ โดยนักศึกษาที่จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติงานหรือประกอบธุรกิจได้ รวมทั้งมีความสำนึกที่ดีทางด้านคุณธรรม จริยธรรม ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศได้เปิดรับผู้ที่จบมัธยมศึกษาตอนปลายหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช ซึ่งระยะเวลาเรียน 4 ปี ผู้ที่จบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส สามารถเทียบโอนรายวิชาได้และสามารถเทียบโอนความรู้จากต่างสาขาได้ทำให้ระยะเวลาเรียนสั้นลงค่ะ และยังได้มีการเปิดการเรียนการสอนภาคพิเศษเพื่อรองรับนักศึกษาที่ทำงานแล้วและต้องการศึกษาต่อควบคู่กันไปโดยไม่กระทบกับการทำงานด้วยค่ะ ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายรับสมัครนักศึกษาหรือติดต่อได้ที่สาขาโดยตรงค่ะ เมื่อจบแล้วบัณฑิตสามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาไปประกอบอาชีพได้เช่น ประกอบธุรกิจส่วนตัวด้านการส่งออกและนำเข้าเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการส่งออกกรมการค้าระหว่างประเทศเจ้าหน้าที่การเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ เจ้าหน้าที่ประจำธนาคารเพื่อการส่งออกและการนำเข้าเป็นต้นค่ะ สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศยังได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้าร่วมโครงการหลากหลายโครงการ เช่น โครงการทัศนศึกษาดูงานระหว่างประเทศ เช่น ประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย พม่า เวียดนาม และเกาหลีค่ะ โครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาในกลุ่มอาเซียน เพื่อให้ทราบถึงการดำรงชีวิตวัฒนธรรมและการค้าเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆอีกด้วยค่ะ โครงการทักษะทางด้านภาษา เพิ่มพูนความรู้ทางด้านภาษาฟรีตลอด 4 ปี พร้อมรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชนทิชาจิระโชชวานกูลชนค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ แล้วตอนนี้นะคะชนก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยธนบุรี แน่นอนค่ะวันนี้นะคะชนจะพาทุกคนนะคะไปพูดคุยกับนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ ตามชนไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคนแรกนะคะที่วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกัน ต้องบอกกันเลยค่ะว่าหนุ่มคนนี้นะคะมีดีกรีเป็นเดือนมหาลัย และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขายังเป็นนักฟุตซอลของมหาวิทยาลัยอีกด้วย ที่สำคัญเลยมีชื่อติดทีมชาติอีกด้วยค่ะ เราไปรู้จักเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมรังสิมันต์จันทนุปคุณนะครับก๊อตครับครับ ผมเรียนคณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศครับ ปีหนึ่งหลักสูตร4 ปีครับรับตำแหน่งเป็นเรียนมหาวิทยาลัยธนบุรีครับ แล้วก็ เป็นนักฟุตซอลของมหาวิทยาลัย แล้วก็มีชื่อติดทีมชาติครับ
แล้วตอนนี้น้องก๊อตทำกิจกรรมอะไรอยู่บ้างคะนอกเหนือจากการเล่นฟุตซอล
ถ้ามีเวลาว่างก็คือผมจะโฟกัสเรื่องเรียนมากกว่านะครับ ส่วนมากไม่ค่อยมีเวลาเรียนอยู่แล้ว ก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยมาโฟกัสเรื่องเรียน แล้วก็มาถามเพื่อนๆถามอาจารย์ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เกรดก็ออกมาดีครับ
แล้วทำไมน้องก๊อตถึงเลือกเรียนสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
ผมคิดว่าหางานง่ายนะครับ แล้วมันเป็นช่วงนี้มันเข้าสู่อาเซียนครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจ มันดีขึ้น ก็ทำให้เรามีโอกาสมากกว่าคนอื่น ก็เป็นสาขาที่ยังใหม่นะครับ แล้วก็มาแรงในตอนนี้เลยครับ แล้วก็ตลาดแรงงานยังเป็นที่ต้องการครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ให้น้องก๊อตฝากอะไรนะคะ ถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจ หรือว่าลังเลใจอยู่ว่าที่จะมาเรียนสาขานี้ ให้น้องก๊อตฝาก
อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะครับ ที่จะเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยธนบุรีของเรานะครับ ก็สาขาธุรกิจระหว่างประเทศมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็อยากจะชวนทุกๆคนนะครับ มาเรียนเพื่อจะได้รับรู้สิ่งใหม่ ๆ แล้วก็ประสบการณ์อะไรต่างๆ ที่ทุกคนยังไม่เคยสัมผัส อยากให้ทุกคนมาเรียนกันเยอะๆนะครับก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ
และสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องก๊อตมากๆเลยค่ะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ แล้วก็มาให้เคล็ดลับให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ก็ขอให้น้องก๊อตนะคะ เรียนเก่งๆนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับหนุ่มคนต่อไปนะคะ ที่เราจะไปทำความรู้จักกันนะคะ เป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นค่ะ ต้องบอกได้เลยว่าเขาพูดได้ถึง 3 ภาษาด้วยกัน และนอกจากนี้นะคะ เขายังได้ทุนเรียนฟรีและเป็นนักฟุตบอลของมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ เราไปทำความรู้จักกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
น้องเคนพูดได้กี่ภาษาคะ
ผมพูดได้ทั้งภาษาไทยภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ
โอ้โห
และตอนนี้ก็ว่าจะเรียนภาษาฝรั่งเศสเพิ่มครับ
โอ้โห 3 ภาษาไม่พอนะคะ ต้องเรียนเพิ่มด้วยนะคะ อีกหนึ่งภาษา เพราะฉะนั้นแล้วเราให้น้องนะคะ แนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ
こんにちは、吉武健介です。先生と友達からは健と呼ばれています。Thonburi University では経営管理学部の国際ビジネスの分野を4年コースで習っており、今は3年生です。勉強以外ではサッカーをしており、今は大学のサッカーチームに所属しています。
งงกันเลยนะคะ ตอนนี้เอาเป็นว่าเราพูดคุยกับน้องเป็นภาษาไทยดีกว่านะคะ ไม่อย่างนั้นไม่สามารถจบรายการได้จริงๆทำไมน้องเคนถึงตัดสินใจเรียนสาขานี้คะ
ก่อนที่ผมจะเข้ามาผมไม่ค่อยเก่งภาษาไทยครับ แล้วมีคนแนะนำว่าสาขานี้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะ ก็เลยลองเข้ามาเรียนดูครับ แล้วพอเข้ามาเรียนดูก็ไม่ได้เรียนแค่ภาษาอังกฤษครับ เรียนวัฒนธรรมของต่างประเทศแล้วมันน่าสนุกดีครับ แล้วที่สำคัญคือภาษาไทยตอนนี้ของผมก็ได้พัฒนาเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
แล้วที่เรียนมาสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างคะ
ก็คือพ่อผมตอนนี้ทำงานธุรกิจส่วนตัวครับเกี่ยวกับขายผลิตเคมีล้างสนิมแล้วก็ออกแบบเครื่องล้างสนิมครับ แล้วก็เอาไปขายที่ บริษัทญี่ปุ่นที่เมืองไทยครับ ผมคิดว่า เอาความรู้นี้มาช่วยพ่อ ขยายธุรกิจสู่ต่างประเทศได้ครับ
เพื่อนๆในห้องเรียนนะคะให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้คำปรึกษาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เพื่อนก็ช่วยเหลือได้เยอะมากเลยครับ ทั้งติวหนังสือทั้ง ให้ความปรึกษาแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ช่วยผมได้เยอะเลยครับแล้วอาจารย์ก็ใจดีครับให้คำปรึกษาที่ดีตลอดเลยครับ
สุดท้ายนี้นะคะให้น้องเคนค่ะฝากถึงนะคะน้องๆที่กำลังตัดสินใจเข้ามาเรียนสาขาเราแต่ยังลังเลอยู่เพราะว่ากลัวว่าจะยากให้น้องเคนเชิญชวนเลยค่ะ
ถ้าใครอยากเรียนสาขาธุรกิจระหว่างประเทศนะครับก็เชิญเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีพี่ๆและอาจารย์ที่ใจดีคอยให้คำปรึกษาตลอดนะครับแล้วที่สำคัญนะครับสาขานี้เป็นสาขาที่ต้องการของตลาดแรงงานในตอนนี้นะครับแล้วก็ยังสามารถนำความรู้นี้ไปใช้กับธุรกิจตัวเองแล้วก็ของธุรกิจพ่อแม่ได้นะครับสมัครกันเยอะๆนะครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องเคนมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะแล้วก็ขอให้น้องเคนนะคะเรียนได้เกรด A ทุกวิชาเลยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ และอีกหนึ่งคนนะคะที่ชนจะพาไปรู้จักนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเขาเป็นสาวมั่นนะคะจากพนักงานโรงงานนะคะเงินเดือนเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นแต่ตอนนี้ค่ะเขาได้ผันตัวเองมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกซึ่งตอนนี้รายได้หลักแสนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้พี่กุ้งช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะ พี่ชื่อนางสาวมีนาชุ่มแจ่มค่ะ ชื่อเล่นชื่อกุ้ง อายุ 31 ปีค่ะ ตอนนี้พี่เรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ ปี 4ค่ะภาควันอาทิตย์ค่ะ
แล้วตอนนี้พี่กุ้งนอกจากเรียนแล้วทำงานอะไรอยู่บ้างคะ
คือตอนนี้นอกจากเรียนแล้วเนี่ย พี่ก็เปิดห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นของตัวเองค่ะ ชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัด KPN Package เป็นธุรกิจเกี่ยวกับน้ำดื่มค่ะ ตอนนี้เปิดได้ประมาณ 3 ปีกว่าๆแล้วค่ะ
อยากทราบว่าทำไมพี่กุ้งถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
ค่ะ เพราะพี่คิดว่าในการติดต่อธุรกิจกับลูกค้าเนี่ยเราจะต้องมีความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องในด้านเอกสาร ข้อกฎหมายต่างๆ และเทคนิคการเจรจาต่อรองกับลูกค้า ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลและความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้จริงค่ะ อ๋อ มีค่ะ โดยส่วนตัวพี่เองแล้วเนี่ย พี่เป็นคนพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะคะ
ค่ะ
แต่ลูกค้าส่วนมากของพี่เนี่ยจะเป็นลูกค้าประเทศลาว ซึ่งลูกค้าคนลาวส่วนมากก็จะใช้ภาษาไทยอยู่แล้ว ซึ่งจะไม่ค่อยเป็นอุปสรรคในการติดต่อสื่อสารสักเท่าไหร่ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราสามารถฝึกฝนกันได้ โดยเฉพาะ การที่เราติดต่อลูกค้าเนี่ย พี่อยากให้เราเนี่ยลงไปสัมผัสกับหน้างาน สัมผัสกับลูกค้า สัมผัสกับเอกสาร แล้วก็แกรมมาต่างๆ ที่เราได้เรียนมานะคะ ตรงเนี้ยเมื่อเราได้ลงไปศึกษาได้ลงไปเรียนรู้แล้วเนี่ย มันก็จะเกิดความเคยชิน เราก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นค่ะ
สาขานี้นะคะที่พี่กุ้งเรียนมานะคะพี่กุ้งสามารถนำไปต่อยอดในการดำเนินธุรกิจได้ มากน้อยแค่ไหนคะ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาการซื้อขาย ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลความรู้ตรงนี้ที่เราได้เรียนมาประกอบกับความรู้จากคณะอาจารย์ที่อาจารย์ให้ความรู้กับเรามา เราได้นำเทคนิคต่างๆ การเจรจาต่างๆ การพูดคุยต่างๆ ไปใช้กับชีวิตจริงได้ค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ให้พี่กุ้งช่วยฝากถึงน้องๆหน่อยค่ะ ที่อยากจะมาเรียนสาขานี้แต่ว่ากล้าๆกลัวๆให้พี่กุ้งฝากผ่านกล้องไปเลยค่ะ
น้องๆ บางคนอาจจะคิดว่าการเรียนภาษาเนี่ยเป็นเรื่องยาก แต่พี่อยากจะให้น้องๆ ทุกคนเนี่ยไม่ปิดกั้นตัวเอง อยากจะให้น้องๆ ทุกคนเนี่ยเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ เพราะว่าตอนนี้ธุรกิจของเราเนี่ยก้าวกระโดดไปไกล ความรู้จากสาขาเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน อย่างบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการเรียนสาขานี้เป็นเรื่องยาก พี่คิดว่าไม่ยาก ถ้าน้องๆตั้งใจที่จะเรียนและคิดที่จะก้าวไป ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ ให้เข้ามาเรียนสาขานี้ค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ ส่วนน้องๆคนไหนนะคะ อยากที่จะทำการนำเข้าส่งออกได้รายได้เงินเดือนหลักแสนแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะให้ปรึกษาพี่กุ้งได้หรือเข้ามาสอบถามได้เลยที่สาขาเรา เพราะว่าการเรียนการสอนของเราไม่ยากอย่างที่คิดแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ และสำหรับน้องคนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะไปทำความรู้จักกันในวันนี้ ต้องบอกกันเลยค่ะว่านะคะ น้องคนนี้ทำงานวันหยุดนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์อีกด้วย และที่สำคัญเลยนะคะ ได้ทุนเรียนฟรีของทางมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ เราไปรู้จักกับน้องกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อสุวพัฒน์ป้องเขตค่ะ ไข่เจียวค่ะ อยู่คณะบริหารธุรกิจค่ะ สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ ภาคปกติหลักสูตร4 ปี ตอนนี้อยู่ปี 3ค่ะ
ได้ข่าวว่าน้องไข่เจียวได้ทุนเรียนฟรีด้วย เป็นยังไงคะ ช่วยอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
ตอนแรกได้ข่าวจากมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ยื่นเกรดค่ะ ค่ะ แล้วสุดท้ายก็มีชื่อเราติดอยู่ที่บอร์ด ตอนนั้นก็ดีใจมากเลยค่ะ
แล้วทำไมน้องไข่เจียวถึงตัดสินใจเรียนสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศคะ
ตอนแรกเลยหนูตัดสินใจเรียนสาขาหนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ถนัดคำนวณค่ะจะได้ด้านภาษามากกว่าค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า มันจะเป็นที่ได้เปรียบกว่าคนอื่นในเรื่องการจ้างงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
แล้วบรรยากาศในการเรียนหรือว่าในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะกับเพื่อนๆอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เรียนแต่ในห้องเรียนค่ะ แต่เราจะมีการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะโดยการไปดูงานต่างประเทศบ้าง
ไปดูงานต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
โอ้โห น้องไข่เจียวไปประเทศไหนมาบ้างคะ
ไปมาเลเซียค่ะ สิงคโปร์ กัมพูชา
โอ้โห
ลาว
แล้วในการเดินทางอะค่ะอาจารย์ได้มีการดูแลหรือว่า ได้ให้คำพูดคุยอะไรบ้าง
อาจารย์ให้การดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จะคอยบอกตลอดเลยค่ะ
แล้วสาขาที่เรียนนะคะพอเรียนจริงๆแล้วมันยากไหมคะ
ถ้าฟังจากชื่อวิชาหรือชื่อสาขามันอาจจะดูยากนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ อาจารย์ในสาขามีประสบการณ์จริงค่ะ แล้ว เขาจะนำวิชาความรู้เนี่ยมาถ่ายทอดให้เราโดยตรงเจียวคิดว่ามันทำให้เข้าใจได้มากขึ้น
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ให้น้องไข่เจียวฝากอะไรถึงเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆที่อยากจะมาเรียนสาขานี้ แต่คิดว่ามันยากเพราะว่าภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะเยอะ ให้น้องไข่เจียวฝากเชิญชวนเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะจบม.6 และพี่ๆที่กำลังทำงานและอยากจะศึกษาต่อนะคะ ก็อยากฝากสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ สาขานี้เป็นสาขาที่ ได้เปรียบในการจ้างงานนะคะ ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศคณะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่ มีประสบการณ์สาขาของเรามีความเป็นกันเอง รุ่นพี่รุ่นน้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็หางานง่าย ก็อยากฝากถึงน้องๆที่กำลังมองหาตัวตนนะคะ ว่าชอบอะไร <laughs> อยากเรียนอะไร ก็อยากฝากให้มาเรียนสาขานี้กันเยอะๆนะคะ
ถ้ายังไงแล้วนะคะ ขอให้น้องไข่เจียวทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และคนสุดท้ายนะคะที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้นะคะ นั่นก็คืออาจารย์สุนัทวีน้อยโสภานะคะ ท่านเป็นหัวหน้าสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะอยากทราบว่าสาขาของเรามีดีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับจุดเด่นของสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ อย่างแรกเลยต้องบอกว่าความทันสมัยของหลักสูตรค่ะนะคะ เพราะว่าหลักสูตรของเราเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะ สถานประกอบการในประเทศเวลานี้มุ่งที่จะขยายตลาดสู่ต่างประเทศนะคะ ขยายธุรกิจขยายการลงทุนนะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะสำหรับสาขาของเรานะคะ นักศึกษาที่ได้เรียนในสาขานี้ ก็จะได้เรียนรู้ในองค์ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลยค่ะนะคะ อันนั้นเป็นจุดเด่นอย่างแรกนะคะสำหรับจุดเด่นข้อที่2ก็คือคณาจารย์ผู้สอนนะคะ ในสาขาทุกท่านนะคะ มีประสบการณ์ตรงนะคะ จากการผ่านการทำงานทางด้านธุรกิจระหว่างประเทศมานะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจุดเด่นที่สำคัญของเราก็คือทางมหาวิทยาลัยนะคะ ให้ความสนับสนุนของเราทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ย ได้ไปดูงานต่างประเทศหรือว่าได้เรียนรู้ในโครงการพิเศษที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วโอกาสอะค่ะของนักศึกษาที่จบออกไปอะค่ะสามารถไปทำงานหรือว่าประกอบธุรกิจอะไรได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับนักศึกษาที่จบสาขานี้นะคะ เขาก็จะมีองค์ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการค้าการเงินและการลงทุนระหว่างประเทศ เขาสามารถเลือกงานได้หลากหลายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินต่างประเทศนะคะ หรือว่าการตลาดระหว่างประเทศนะคะ หรือแม้กระทั่งการลงทุนหรือขยายธุรกิจในต่างประเทศนะคะ เขาอาจจะทำงานในองค์กรธุรกิจ หรือหน่วยงานราชการ หรือสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยตนเองค่ะ
ค่ะและแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าหลายๆ คนคงจะกลัว เพราะว่าชื่อสาขาก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ อย่างหนูเองนะคะ หนูก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวว่าจะมีเรื่องของภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งน้องๆหลาย ๆ คนค่อนข้างที่จะกลัวตรงนี้ค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์ชี้แจงนิดนึง
ค่ะสำหรับนักศึกษานะคะที่มีความเป็นกังวลเรื่องภาษาอังกฤษนะคะบอกว่าตัวเองไม่เก่งภาษาเรียนได้ไหมนะคะ ก็ขอบอกว่าเรียนได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าทางหลักสูตรนะคะ มีกระบวนการและขั้นตอนในการพัฒนานักศึกษา ให้สามารถใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็เกิดทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการทำงานได้ในอนาคตนะคะ เพราะนอกจากการเรียนในรายวิชาปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีโปรเจกต์นะคะที่เกี่ยวกับ English Language มากมายนะคะ ที่จะส่งเสริมให้นักศึกษา เรียกว่าเราจัดกันทุกปีนะคะ นักศึกษาก็จะได้ในส่วนนี้เป็นส่วนเสริมนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยการใช้ภาษาอังกฤษของนักศึกษาเนี่ยเราก็ส่งเสริมให้นักศึกษาได้ไปใช้ภาษาอังกฤษในต่างประเทศนะคะ ได้ไปดูงานได้ไปทัศนศึกษา โดยตรงเลยค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะอยากให้อาจารย์นะคะฝากถึงผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะเรียนสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับนักศึกษานะคะที่กำลังตัดสินใจจะเรียนต่อในระดับปริญญาตรีนะคะ ก็ขอฝากให้สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศเป็นสาขาหนึ่งนะคะที่นักศึกษาเนี่ย ได้พิจารณานะคะ เพราะว่าเวลานี้สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศนะคะกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ บางคนยังเรียนไม่จบสถานประกอบการก็เข้ามาขอจองตัวไว้ก่อนแล้วนะคะ หรือบางคนยังเรียนไม่จบก็เป็นเจ้าของธุรกิจนำเข้าส่งออกด้วยตัวเองแล้วค่ะ รับประกันค่ะจบแล้วมีงานทำทันทีนะคะ หรือจบแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจได้ทันทีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ อาจารย์สุนัทวีน้อยโสภา หัวหน้าสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศที่มาให้ความรู้นะคะ แล้วก็แนะแนวทางนะคะสำหรับนักศึกษาท่านไหนที่สนใจสามารถสอบถามกับอาจารย์สุนัทวีได้อาจารย์ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ